สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่วัดสุทธิวรารามนะครับก็จะอยู่ถนนเจริญกรุงเหมือนกันนะถ้าใครมานะครับมารถเมล์ได้นะนี่รถเมล์จะเป็นสายเหล่านี้เนาะมีสายหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ สี่แล้วก็ห้า สี่ เจ็ดนะครับหรือว่าแบบมาจาก บี ที เอส ก็นั่งรถเมล์มาหรือว่าเดินมาก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ได้ไกลจาก บี ที เอส สะพานตากสินนะก็อาจจะประมาณสักกิโลหนึ่ง <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปที่วัดนะครับ เข้าไปแบบด้านในเพราะว่าตรงบริเวณวัดสุทธิเขาก็จะมีการจัดงานนิดๆหน่อยๆนะงานลอยกระทงนะก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหใหญ่โตมากนะแต่ว่าก็เป็นแบบ ยี่เป็งม่วนใจนะ เขาจะจัดเป็นธีมแบบ ยี่เป็งม่วนใจจะเป็นทางเหนืออะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็จะได้แบบ feel ประมาณนี้สวยนะ ตอนกลางคืนอ่ะ ก็เขาจะมีงานตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้านะครับถ้าใครบอกว่ามีเวลาก็อย่าลืมแวะมานะนี่เลยถึงที่วัดแล้ววัดสุทธิวรารามนะฮะสาธุ นี่เลย เดี๋ยวไปทางด้านนี้ นี่ยี่เป็งม่วนใจอุ้ยสวยนะ ดู ดูบรรยากาศ สวยงาม อันนี้คือโอ้หลวงหลวงพ่อเป็นคนจัดหรือเปล่าเนี่ย หลวงพ่อจัดสวยมาก เขาเอ่อ พอเราบอกว่าหลวงพ่อปุ๊บเขามองหน้าก็บอกว่าหลวงพี่ก็พอแล้วโยม <laughs> เอาหลวงพี่ก็พอนะโยม หลวงพ่อมันเยอะไป หลวงพี่เก่า สวยมาก เดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้ อ๋อนี่เขาจะมีแบบโซนของกินอยู่ตรงนี้
ก็ถือว่าน่ารัก
นี่ไงแบบมาถ่ายรูปได้นะ
นะ
ใช่แล้วนะคะ
สวยมากเป็นโซนยี่เป็งอันนี้ล้วงไข่ล้วงไข่การกุศลนะครับ
เราก็ได้ นะคะ
อยู่ทางซ้ายมือ
ความสวยงามดังนี้นะคะที่
เอ
หาดูได้ยากจริงๆอย่างที่เราบอกไปนะคะบางทีต้องเดินทางกันไปถึงเมืองล้านนาเชียงใหม่เนาะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้วอยู่กรุงเทพมหานครอยู่ที่นี่เขตสาทรเราก็ได้ชมด้วย
สวยอ่ะ เดี๋ยวพาเดิน พาเดินดู โคม นี่ โคมยี่เป็ง เขาบอกว่างาน
นี่การแสดงชุดต่อไปเราก็จะแสดงเพื่อถวายความอาลัยเพราะถือว่านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระราชินีนะครับท่านเปรียบเสมือน
ยี่เป็ง งานโคม อ่ะไป เดินต่อเนื่อง เราจะมีแบบของกิน
ร่มฟ้านะครับที่แผ่บารมีที่ปกป้องปกป้องนะแล้วก็ดูแลลูกๆชาวสยามของเราด้วยนะฮะ
อ๋อแต่ว่าที่นี่อาจจะของกินไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็จะมีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นการแสดงชุดต่อไปนะคะชื่อชุดว่า
อ่า
ฟ้อนร่มฟ้าบารมีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้สวยอ่ะ ทุกคนนี้ก็คือบรรยากาศงานลอยกระทงที่วัดสุทธินะครับก็จะมีแบบว่าการแสดงนะครับแล้วก็มีของกินแล้วก็มีโซนที่เป็นแบบว่าโคมนะเราไปถ่ายรูปอะไรต่างๆได้นะก็คือจะมีอยู่สองฝั่งนะนี่ก็คือเป็นแบบบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเห็นไหมก็จะมีร้านขายของกินข้างในก็จะมีของกินแบบยาวไปถึงนู้นเลย ฝั่งด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโซนของกินเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นลอยกระทงนะฮะสามารถมาลอยนี่ซื้อประทีปลอยประทีปเนี่ยสามารถแบบนี่ตรงนี้ได้แล้วก็เข้าไปด้านในลอยประทีปนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้จะเป็น โคมเนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้ได้สวยมาก นะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระต่างๆได้นะครับล้วงไข่กันกุศล ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ที่อยู่ในวัดสุทธินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาแบบเดินออกไปดูด้านนอก สวยมาก นี่ด้านนี้ก็ เป็น feel แบบ มาไหว้พระนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็มีนะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบอาจจะมุมเงียบสงบหน่อยๆอุ้ยตรงนี้มีลิฟต์ด้วยอ่ะ <laughs> ไม่มีลิฟต์ด้วย เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีมุมเงียบสงบหน่อยๆนี่เห็นไหมสวยมากอ่ะ ถ้าใครมาก็ลองแวะมาที่วัดสุทธิด้วยนะฮะก็คืองานเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่แบบตรงแยกเลยตั้งแต่วัดยานนาวามาเลยนะฮะจนถึงวัดสุทธิเลย แล้วก็มีประดับไฟเดี๋ยวพาดูไฟด้านนอกมีประดับไฟตามถนนด้วยนะ เห็นเมื่อสักครู่เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม นี่มารถเมล์ได้นะที่บอกเห็นไหมแบบไฟเขาจะประดับไฟตั้งแต่นู้นเลย นู่น ตั้งแต่ตรงสี่แยกตรงแยกบางรักยาวมาเลยนะครับ ประดับไฟด้านบนเนี่ยยาวไปถึงนู้น น่าจะแบบไปอีกไกลอยู่นะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณวัดสุทธิไง อาจจะพาแบบดูบริเวณหน้าวัดวัดสุทธิวรารามนะครับสามถึงห้าเหมือนกันนะครับเนี่ยจะมีแบบว่าโคมไฟ เป็นแบบ โคมสีสันสวยงามนะครับประดับอยู่ อันนี้ก็ จะได้ feel อีกแบบหนึ่ง นะ พาเดินดูบรรยากาศนะครับ วัดสุทธิ นี่เมื่อสักครู่เรามาตรงนี้แล้วก็เข้านี่เลย <laughs> ก็ข้ามพามาดูโซนเดิม แต่สวยอ่ะ ชอบเพราะว่ามันจะเป็นแบบโซนที่สามารถมาถ่ายรูปได้แต่ว่าถ้าเรื่องอาหารอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือแบบมีอาหารพอกินนะมีอาหารเหนือเล็กๆน้อยๆนะมีแบบว่าไส้อั่วมีแบบข้าวซอยขนมจีนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าของทั่วๆไปแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเรามาถ่ายรูปได้เนี่ยมาถ่ายรูปมาลอยมาลอยเอ่อประทีปอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มาไหว้พระนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมานะทางวัดยานนาวาแล้วก็ต่อมาที่วัดสุทธิได้เลยนะเพราะว่าเขาจัดเหมือนกันเลยนะครับก็คือเป็นธีมเดียวกันนะธีมแบบว่ายี่เป็ง ยี่เป็ง ภาคเหนือนะ มารถเมล์ได้เห็นไหมรถเมล์สายหนึ่ง สายเจ็ดห้าเนี่ยอันนี้คือยิงยาวไปตรงนู้นเลยสวยมาก